สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAC B-DER THAILAND Channel นะครับ <laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะครับ เป็นไงบ้างคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้นะครับมีธุระในชีวิตประจำวันเยอะมากเลย เลยไม่มีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคลิป Random นะครับผมได้บอกไว้แล้วนะครับว่าถ้ามันมีอีกก็จะทำอีกแน่นอนครับ ซึ่งทำแล้วนะฮะ อันนี้เป็นชุดที่ 2 ของ BOTTLEMAN นะครับ อันนี้จะเป็นภาค DX นะครับผมก็เป็นรุ่นที่ 2 ของชุด Random ในซีรีส์ BOTTLEMAN แต่ว่าในของภาค DX นั้นอันนี้เป็นชุด Random ชุดแรกเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใน 1 กล่องนะครับที่มีจำนวนอยู่ 24 กล่องเล็กเนี่ย ในนี้มันจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยไป โว้ ก็จะเป็น ลังนะครับแผ่นลังซ้อนกัน ขีดข่วนอะไรก็แล้วแต่นะครับ2ชั้น แล้วก็จะมี ซองอย่างนี้ ใน1กล่องแบ่งเป็นทั้งหมด รอบนี้จะแบ่งเป็นถุงหนึ่งนะครับ มี8กล่องนะ ก็คืออันนี้1ละ
อันนี้อีกหนึ่งละแล้วก็ อันนี้อีกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วโบแบนะ ไม่มีอะไรแล้วในนี้นะครับเอาลงไป
เอาละเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่า จะได้ครบเซตหรือเปล่าหรือจะมีซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเริ่มจาก กล่องอันนี้ก่อนละกันนะครับผม ไปดูกันเลย รอบนี้เนี่ยถือว่ากล่องทำมาค่อนข้าง มันเรียวแล้วมันก็ค่อนข้างรู้สึกแบบแบนๆเล็กๆแบบนี้ นะ อันนี้คือ4ชั้นเลยนะครับ ผมแกะผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย มันมีทางแกะอยู่ตรงนี้นี่นะ อันนี้ครับ ทุกกล่องนะครับก็จะถูกแปะสติกเกอร์ของ KC Toy ด้วยแบบนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่ว่านี่แหละ มันแปะอยู่ตรงนี้นะครับ และอันนี้มันก็บางกล่องก็มี damage มานิดหนึ่งนะครับ แต่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราแกะดูกันก่อน กล่องนี้กล่องแรกจะเป็นตัวอะไรนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ พูดก่อน ในซีรีส์นี้เนี่ย ในชุดที่2เนี่ยนะครับ จะมีตัวทั้งหมดถึง 5 แบบด้วยกันตามนี้ นะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนมีแร2ตัวหรือไงนี่แหละนะฮะ มันเหมือนมีแร2ตัวครับ ถ้าแบ่งเป็นตัวแรก็คือมันจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ที่เขาโฟกัสกัน แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ระบุ ว่าตัวไหนจะเป็นพิเศษอะไรมากมายนะครับ แต่ทุกตัวในนี้เนี่ยเป็น multi-type ทั้งหมดเลยนะครับ ดูนี่ ตรงหัวตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น multi-type ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น multi-type เขาบอกหมดเลย แล้วไอ้ที่ผมเข้าใจว่า rare น่าจะเป็นตรงนี้ครับ rare ระดับ1ระดับ2นะครับ ก็คือ rare 1 rare 2หมายถึงไอ้ตัวทองมันหายากกว่าเหรอ ไม่รู้ช่างมัน ดูก่อนแล้วกันเราเก็บโค้ด ข้างบนนี้เป็นตัวสีทอง แต่ข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างเป็นปูสีแดงครับ กล่องนี้เป็นปูสีแดงนะครับ ชัดเจน ตัวนี้ผมได้ตัวนี้แรดแดงไม่ใช่ปูแดงแรดแดงแรดแดงนะครับ ตัวนี้ได้แรดแดงนะครับ เราจะเอาแรดแดงไว้ ลำดับที่4แล้วกันนะ ผมจะเรียงเป็นกล่องที่4นะครับ ถ้าเป็นแรดแดงนะ เอาละ อันนี้เป็นกล่องที่4 1 2อ่ะวางแนวนี้ ดีกว่านะ กล่องที่4อ่ะ <laughs> เอาละเยอะเยอะแล้วเรา ไปเปิดดูกันเลยดีกว่าเสียเวลา นะ อันนี้เป็น อะไร อันนี้เป็นตัว ปูสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เอาเป็นตัวที่5แล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะวางเป็นลำดับ5อันนี้คือปูน้ำเงิน อ่ะ ดูว่า1ซองนี้นะครับ ผมจะได้ มัน5ตัว 1 2 3 4 5 1กล่องมี24กล่อง มี5ตัวเท่ากับว่าจะต้องมีเศษ4ตัวเลยนะครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวสี ขาวนะครับ ตัวสีขาวตามนี้นะ เอาล่ะ 2 4 5 ตัวสีขาวผมจะเอาเป็นอันดับ3แล้วกันนะ อันดับ3แล้วก็อันนี้ เป็นตัวอะไรนะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ สีดำก็คือตัวนี้กันมานะครับ โอเค มาตัวนี้เป็นตัวที่1นะฮะ เราไปดูกันต่อเลยนะฮะ มันมีเศษซะงั้นครับ ที่ผมได้มาทุกกล่องเนี่ยไม่มีกล่องไหนที่เป็นกล่อง mint box เลยนะครับ มันจะเป็นรอย damage เล็กๆตรงนี้ตลอดนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว ยูนิคอร์นสีแดงนะฮะ เอาละ ยูนิคอร์นแดง ตัวที่3 ตัวที่4ตัวที่4ยูนิคอร์นแดง อันนี้ เข้าไปแล้ว2นะฮะ อันนี้เป็น2แล้วนะ ชุบ โอเค ส่วนอันนี้ ก็เป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินก็คือตัวที่ 5 ตัวนี้นะครับ เอาละเหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ 2กล่องสุดท้าย ว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ เดี๋ยวคงจะต้องเลื่อน ตัวเองกับของมาไว้ข้างหน้า อันนี้ ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ดู2กล่อง ท้ายตรงนี้นะครับ บอกเลยว่างานนี้มีเศษแน่นอนนะครับ อ่ะเจอตัวสีทองแล้ว1นะครับ อันนี้คือตัวแรนะฮะ แรแน่นอนนะครับ แรของ อันนี้ตัวหลังกล่องก็เป็น ตัวเบอร์ที่2นี่นะฮะ อันนี้เท่ากับว่าผมเจอ1ชุดแล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีเศษอยู่2แบบตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วดูอันนี้มันจะซ้ำ2ตัวนี้ไหมนะฮะ อันนี้เป็นตัวสีขาวนะครับ ตัวสีขาวก็คือกล่องที่3ก็เป็นตัวนี้ แสดงว่าตัวแรของกล่องชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวสีทองนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวเลยที่มีปีกบน นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ เอาละทีนี้เราไปดูในแพ็คที่2กันเลยดีกว่า สีขาวก็คือกล่องนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ฝั่งตัวแรเนี่ยมีมา8กล่องมีมาอย่างละตัว นะครับ ถ้าผมจะกระจายให้คนอื่นผมคงต้องบังคับให้ซื้ออย่างละ8กล่องเลยแหละ เอาไว้นะครับ ดูซิว่ามันจะครบไหมนะ โอ้แย่แล้วครับคุณผู้ชม ส่วนใครที่ ทักมาเรื่องหารส่วนที่จะแบ่งเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ยกับผมตั้งแต่แรกนะครับ จบคลิปนี้ไปนะ คุณเห็นคลิปนี้ใช่ไหม แล้วผมก็จะไป inbox หาคุณเนี่ยว่า ต้องหารอย่างละ8กล่อง ผมถึงจะแยกให้ได้นะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะ ต้องจัดเป็นชุดที่ราคามันโอเวอร์จาก ราคาเดิมแน่นอนนะ ชัดเจน นี่ครับ ก็คือ1ลังเลย แบ่งได้3ชุด อัตราการ drop ก็คือ ทุกๆ8กล่อง ทุกๆ1แพ็ค จะได้แน่นอน1ชุดนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ต้องเหลือเศษ3สีนี้ขาว แดงแล้วก็น้ำเงินนะครับสำหรับสีดำกับสีทองนั้นน่ะ ก็จะมี fix มาให้แค่3ให้แค่ถุงละ1กล่องเท่านั้นเท่ากับว่า1ลังนะครับ24กล่องเราสามารถแบ่งได้เป็น3ชุดเท่านั้นนะครับถ้าคุณไม่แบกรับความเสี่ยงเองคุณก็ต้องยอมรับที่จะต้องชำระในรูปแบบของ ชุดหนึ่ง8กล่องนะครับผม ตามนี้อันนี้คือ อัตราการ drop random ของภาคของ volume 2นะครับเป็นอัตราแบบนี้ซึ่งจะไม่แบบ เป๊ะๆเหมือนชุดแรกแล้วนะครับอันนี้จะมีผลในเรื่องของราคาการตลาดอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบได้นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นข้อเท็จจริงนะครับว่า ชุดนี้ได้แรนดอมกันมันแน่นอน แบ่งๆกันเจ็บครับ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะไปเหมา1บล็อก ก็ทำใจไว้ด้วยว่ามันจะมีเหลือเศษอยู่ 3-4 นี้แน่นอนนะ เป็นแบบ อย่างละ3กล่องเลยนะครับที่เหลือเนี่ย ถ้าไม่สามารถหาหุ้นส่วนที่ยอมรับตรงนี้ได้บอกเลยว่าเจ็บหนักแน่นอนนะครับงานนี้เขาเขียนจริง <laughs> เขาเอาจริง นะก็จะเหลือแค่3ชุดเท่านั้นต่อ1บล็อกนะครับโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการวัดดวงได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันขำๆท้ายคลิปนี้กันเลยนะครับว่าแต่ละตัวนะครับจะสวยแค่ไหนไปดูกันครับ